สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ จะมานำเสนอชิ้นงานที่มีชื่อว่าปั๊มลมสุดเฉียบ เป็นปั๊มลมที่ทำมาจากคอมเพรสเซอร์ตู้เย็น สมาชิกในกลุ่มมีประมาณดังนี้ได้แก่ 1. นายจักรพงศ์คำชิโน 2. นายธนสินตันติศรี 3. นายอานัทขันเจริ้ว และผม 4. นายพรมนชัยแก้วเสน่ห์ใน เหตุผลที่ทำชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพราะว่า 1. เพื่อศึกษาหลักการทำงานของระบบคอมเพรสเซอร์ 2. พยายามคิดวิธีที่จะทำให้เครื่องปั๊มลมนั้นเคลื่อนที่ได้ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น 3. สามารถเติมลมยางเมื่อเกิดยามจำเป็นและประหยัดค่าใช้งบประมาณได้มากขึ้น ส่วนขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่อง นั้นมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 33 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 91 เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ 75 เซนติเมตร มีน้ำหนักเฉลี่ยรวมๆทั้งหมดนี้อยู่ที่ 1 กิโลกรัมครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ข้างในนั้น จะมีได้แก่ 1. ตัวคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นครับผม 2. ตัวถังเก็บลม ส่วน 3 เป็นตัวปรับอากาศว่าจะปล่อยประมาณเท่าไหร่ หรือประมาณเท่าไหร่ครับ 4. เกจวัดบาร์ 5. สายเป่าลม ส่วน6สุดท้ายเลยคือ เป็นสายเติมลมครับผม ขั้นตอนการทำงานนั้นมีดังนี้ครับผม 1. เสียบสวิตช์เตรียมใช้งานครับผม 2. หยิบสายออกมา 3. เป่าลมไปได้เลยครับ ครับ ถ้าเรานั้นไม่ได้ใช้งานแล้ว ขั้นตอนก็เก็บสายครับผม ถอดปลั๊กสวิตช์เตรียมปิดใช้งาน ครับ ถ้าเราจะเติมลมก็ใช้ตัวนี้เติมได้ครับผม แต่วันนี้ไม่ได้มีเอาไม่ได้เตรียมมา พวกเรานั้นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ